เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้านมาแล้ว วันนี้อากาศณตรงนี้ขณะนี้ได้ สิบเจ็ด องศา ก็รู้สึกว่าอากาศดี ดีกว่า ดีขึ้นนะ เดี๋ยวว่าดีกว่าเมื่อวานเมื่อก่อนก็ไม่ได้ แต่ถ้า สองสาม วันก่อนโน้นน่ะ <laughs> แย่เลย เอาคราวนี้เรามาเริ่ม ดำเนินเรื่องละนะ หลังจากที่ได้กล่าวถึงลักษณะของพระมหาบุรุษครบแล้ว คราวนี้เราก็มาเริ่มเรื่องดำเนินเรื่องราว ของ ของพระองค์ในแต่ละฉากในแต่ละฉากในแต่ละตอน ซึ่งญาติโยมก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้น ได้รู้เนื้อหาได้ได้ดีขึ้น ส่วนลักษณะของพระมหาบุรุษนั้น ก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม จะจำก็ได้ไม่จำก็ได้ แต่อันนี้จะจำได้ง่ายเลย เพราะมันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องเป็นราว ในแต่ละช่วงในแต่ละตอน ในแต่ละตั้งแต่ปฐมวัย มัชฌิมวัย และปัจฉิมวัยเลย จนถึงปรินิพพานเลยนะ อ้าว เมื่อวานนี้ถึงตอนที่ว่าพระเจ้าสิริสุทโธทนะเนี่ย ชักจะไม่อยากให้พระราชกุมารนี้ออกบวชซะแล้ว <laughs> ชักหวงแล้วนะ ชัก ชักเริ่มหวงอยากจะให้ อ่า เป็นพระมหาจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก จะให้ครองบ้านครองเมือง จะไม่อยากให้ออกบวชแล้ว ก็เลยถามว่าเหตุใดปัจจัยอะไรที่จะทำให้พระราชกุมารนี้ออกบวช พราหมณ์ก็บอกว่าจะมีคน พระองค์จะได้ประสบเห็นนิมิตสี่อย่าง ก็คือคนเกิด คนแก่ คนเจ็บ คนตาย คนพยาธิ คน คนเป็นโรค เห็นสิ่งเหล่าเหล่านี้แล้วก็อยากจะทรงค้นหาทางอันประเสริฐที่จะให้หลุดพ้นจากวิบากเหล่านี้นั่นเองนะ พระองค์ก็เลยโอ้ยถ้าฉะนั้นอย่าให้ทั้ง ทั้งคนแก่คนเกิดคนเจ็บเนี่ย อย่าให้พระราชกุมารนี้ได้เห็นเป็นเด็ดขาดนะ <laughs> อ้าวต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะ พระโพธิสัตว์ประสูติได้เจ็ดวันพระราชมารดาก็ทิวงคตแล้วเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดุสิต สวรรค์ในมัช สวรรคตในมัชฌิมวัยซึ่งเป็นวัยที่เหมาะสมของสตรี และเป็นประเพณีของผู้เป็นพุทธเป็นพระพุทธมารดา อันนี้เนี่ยมันเป็นธรรมเนียมเป็นกฎของสวรรค์เลยนะว่า พุทธมารดาเมื่อคลอดได้เจ็ดวันแล้วเนี่ยจะต้องสวรรคต เป็นกฎตายตัว ทุกๆพระองค์ก็คงจะเป็นมาเช่นนี้แต่ว่าประวัติของตั้งแต่พระวิปัสสีพระ กกุสันทะพระ มุตตระอะไรพวกนั้นนะสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านั้นน่ะ เราไม่ได้มี ประวัติศึกษาหรือมีก็ไม่รู้นะในพุทธวงศ์ ในพุทธวงศ์ก็น่าจะมีอยู่นะในพระไตรปิฎกแต่อาตมา เห็นแล้วก็โอ้ เราก็เรียนแค่พุทธประวัติก็ดีแล้ว <laughs> นึกแค่นั้นนะไม่ได้อ่านเลยไม่ได้อ่าน พระราชกุมารทรงมีพระนางนมหกสิบคนและสตรีงามฉลาด รู้การงานเด็กอีกหนึ่งร้อยแปดสิบคน ถวายการดูแลในทุกเรื่องที่ทรงต้องการ ที่สำคัญคือทรงมีพระมหา ประชาบดีโคตมีพระกนิษฐาของพระมารดาเป็นพระมารดาเลี้ยงถวาย ขีรธารา ครั้งหนึ่งเป็นวันแรกนาขวัญพระราชาทรง นำพระโอรสไปบริเวณงานแล้วให้ประทับ เล่นอยู่ที่ใต้ต้นหว้าใหญ่กับเหล่านางนมและนางพี่เลี้ยง อีกครู่ใหญ่นางนมและพระพี่เลี้ยงก็ปลีกตัวออกไปดูงานไปดูงานราชพิธี เจ้าชายน้อยอาศัยช่วงเวลานั้นกำหนดลมหายใจเข้าออกทำปฐมฌานให้เกิดขึ้น และเกิดปาฏิหาริย์เงาต้นหว้าไม่คล้อยไปตามตะวันบ่าย ไปไปตามตะวันยามบ่าย เงาต้นไม้ยังทอดอยู่ตรง นางนมและพระพี่เลี้ยง กลับมาแลเห็นความอัศจรรย์แล้วไปไปกราบทูลพระราช พระราพระราชารีบเสด็จทอดพระเนตร และทรงไหว้พระราชบุตรเป็นครั้งที่สอง ก็ ถึงช่วงตอนแรกนาขวัญก็ พระพี่เลี้ยงนางนมก็นำไปด้วยนะ พระราชาก็นำพระราชพระพระราชกุมารไปด้วยให้พระพี่พระพี่เลี้ยงนางนมคอยดูแลอยู่ แต่พอได้สักพักนึงก็พระพี่เลี้ยงนางนมก็อยากจะไปดูพิธีแรกนาขวัญ ก็เลยทิ้งให้พระราชกุมารนี้อยู่เพียงผู้เดียว พระราชกุมารก็เลย ทำสมาธิ ได้เกิดปฐมฌาน และความอัศจรรย์นั้นก็บังเกิดขึ้นคือ เมื่อตะวันเช้าขึ้นนะเช้าเช้าอย่างเงี้ย เงาก็จะ มาทางทิศตะวันตกนะเมื่อบ่ายเมื่อบ่ายๆก็ เงาของไม้ก็จะมาทางทิศตะวันออก แต่เหตุอัศจรรย์นั้นเกิดขึ้นคือเงาต้นหว้านั้นไม่คล้อยไปตามดวงตะวันยังคง เป็นร่มเงา ให้กับ พระราชกุมารนั้น เป็นที่แปลกใจก็ไปบอกไปกราบทูลกับ พระเจ้าสิริสุโธทนะพระเจ้าสิริสุโธทนะ ก็รีบมาดูโอ้โหเห็นอัศจรรย์ก็กราบพระราชกุมารอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกตอนที่นำมาให้กาลเทวินดาบทนั้น ได้ชมกาลเทวินดาบทได้ ได้กราบพระราชกุมาร ทำให้พระราชา ก็ต้องกราบ พระราชพระราชกุมารไปด้วยตามตามกาลเทวินดาบทเนี่ย เป็นครั้งที่สองแล้ว พระราชบิดาทรงเพียรพยายาม ใส่ใจดูแลเพื่อให้พระโอรสรัก และผูกพันกับโลกียสุขให้มากที่สุด ทรงให้ขุดสระโบกขรณีสร้างปราสาท สามฤดู คัดสรรหาสตรีที่คู่ควรจนถูก ตั้งคำถามว่าเจ้าชายผู้ หมกมุ่นในโลกี จะจะรู้ศิลปะอะไร เมื่อไม่รู้ศิลปะ จะคู่ควรกับสตรีงามได้อย่างไร เจ้าชายทรงแสดงศิลปะการยิงธนู ลักษณะต่างๆให้ชมพวกบิดามารดาจึงยินดียกธิดาให้ พระราชบิดาทรงจัดพิธีราชาภิเษก ให้เป็นเอกอัครราชาธิราช กษัตริย์ผู้เป็นเลิศเพียงหนึ่งเดียว มีพระนางพิมพาเป็นพระอัครมเหสี คู่พระทัยเสวยสุขอยู่ในปราสาทสามฤดูพร้อมเหล่าสตรีสี่หมื่น เนาะ เราสตรีนางนมนี่สี่หมื่น คือคอยดูแลรับใช้นะ ก็คัดสรรหญิงงาม มาให้กับพระราชามาให้กับพระ เจ้าชายสิทธัตถะ ก็ถูกกล่าวหาว่าโอ้เจ้าชายเนี่ย หมกมุ่นอยู่ในโลกียสุขมาตลอดเนี่ย ไม่รู้ศิลปะวิชาการต่างๆ จะคู่ควรกับสตรีดังนางใดได้หรือเงี้ยนะ เจ้าชายสิทธัตถะก็เลยแสดงการยิงธนูสมัยนั้นก็เป็นที่ นิยม และก็เป็นอาวุธที่ดีที่สุดในขณะนั้นนะนะยังไม่มีปืนยังไม่มีปืนไฟ เหมือนกับสมัยปัจจุบันนี้สมัยนั้นก็ยังคงจะใช้ธนูกันเป็นหลักแล้วก็ดาบนะ หอก ดาบหอกธนูเนี่ยเป็นหลัก ก็ทรงแสดงการยิงธนู ให้เห็นในประจักษ์ของฝีมือและความท่าทางอันพิสดาร <laughs> ก็คนมีบุญน่ะเนาะคนมีบุญ ซึ่งคันธนูนี่ก็น่าจะหนักเหมือนอย่างกับนิทานที่เล่ากันมานั่นแหละนะตั้งแต่ครั้งสมัยอดีตว่าโอ้สิบนาทีไปแล้วเนาะ ก็คงจะเอาตอนนี้ก่อนจะได้เริ่ม ปริเฉทต่อไปในบทที่ว่าราชาภิเษกปริวัติพระโพธิสัตว์ได้รับ ราชาภิเษกเป็นเอกอัครราชาธิราชคือเป็นราชาเพียงพระองค์เดียว ในวันพรุ่งนี้ก็จะได้เริ่มเนื้อหา เป็นตอนตอนตอนไปซึ่งญาติโยมก็จะเข้าใจง่ายขึ้น วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร